ได้ connection
ได้ลองคิดเองทำเอง
ที่สำคัญครับได้ตังค์ครับ
ฝึกงานที่ KKP ได้อะไรกันบ้าง
ก็ได้ความรู้ครับ ได้เพื่อนแล้วก็ได้ตังค์ครับ
รู้สึกว่าเอยได้รับประสบการณ์จริงมากๆค่ะ เพราะว่าพี่ๆก็เหมือนโยนโปรเจกต์จริงมาให้ทำเลย ได้ลองคิดเองทำเอง รู้สึกว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้แน่นอน
เท่าที่ฝึกมาเดือนกว่าๆก็ที่แน่ที่แน่นอนครับได้ความรู้ต่างๆ ได้เพื่อนอะไรอย่างนี้ แต่ที่สำคัญครับได้ตังค์ครับ
ได้รู้จักพี่ๆแบบว่ามีบรรยากาศที่ดีด้วยกันนะครับ กินข้าวร่วมกันครับ สนุกดีครับ
ของผมก็ได้ช่วยงานพี่ๆหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็รู้สึกได้ connection เพิ่ม
ได้ได้หาของกินที่ตลาดหนองทับค่ะ
ได้ฝึกเอ่อในสิ่งที่มหาลัยไม่ได้สอนเราค่ะ
ถ้าสมมติเราอยู่แค่มหาลัยอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วว่า process ในการทำงานมันคืออะไร แต่ถ้าสมมติมาได้ทำจริงๆอ่ะเราจะรู้มากกว่าที่เราเรียนอยู่ที่มอจริง ๆ ครับ
ชีวิตดีๆที่ KKP เพราะ KKP ที่นี่มีโอกาส